สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศี ตุลลัคนาตุลนะคะ การทำนายก็จะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสดมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะ โอเค เริ่มที่คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดชาวตุล 7 เหรียญนะคะ คุณกำลังแอบดูใครอยู่นะคะ แอบรู้สึกดีๆกับใครอยู่ แต่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึก เพราะในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะ อาจจะเมินเฉยคุณ ไม่ค่อยสนใจ หรือคุณมองว่าคนคนนั้นน่าจะไม่ได้ชอบคุณ หรือไม่ได้คิดไปในทิศทางเดียวกันกับคุณ คนคนนี้มองว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ไกลตัวคุณมาก อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็มีโอกาสด้วยที่คุณจะพบเจอคนใหม่เข้ามา แต่ก็ยังไม่ถูกอก ถูกใจ ยังไม่ได้ตรงสเปคของคุณ หรือเพราะว่าตัวคุณนั้นกำลังมองใครอยู่นั่นเองนะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่น เมษ สิงห์ หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไป ฝั่งของ คนในใจคุณละกัน สถานการณ์ความรักของเขานะคะ Judgment High Priestess นะคะ 5 ดาบ เพิ่งเลิกกับใครมา เพิ่งจบความรู้สึกกับใครมา หรือ อกหักรักคุดนะคะ จากใครบางคนนั่นเองนะคะ แต่ก็ move on แล้วแหละ แต่ในใจเขาก็ดูเหมือนจะยังมีคิดถึงเกี่ยวกับคนคนนั้นอยู่บ้างนะคะ อยู่บ้างเล็กน้อยนะ ธาตุดิน ธาตุไฟเด่นนะคะ ธาตุดินก็มังกร พฤษภหรือกันย์นะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ต่อไปคนคนนี้เนี่ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ King of Cups The Star เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดูแบบมีพลังบวกอะ อยู่ใกล้แล้วก็ดูแบบ ดูสดใส ดูเป็นคนที่สดใส ดูเป็นคนร่าเริง มนุษยสัมพันธ์ดี friendly แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆสำหรับเขานะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ถึงที่แบบจะชอบหรือหวั่นไหวในลักษณะที่มากกว่าเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะ Queen of Cups คุณหวั่นไหวกับเขามากๆ แต่คุณรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้เนี่ยมีกำแพง อย่างที่บอกว่าคุณน่ะคิดและ รู้สึกแล้วแหละว่าเขาน่าจะไม่ได้คิดไปในทิศทางเดียวกันกับเรา ตัวคุณเองก็อยากที่จะ move on หรือพยายามตัดอกตัดใจจากเขาอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ยังมีความหวังดีนะคะ ความห่วงใยให้กับเขาเสมอ ต่อไปนะคะ บทสรุป ฝากกดไลค์เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าช่องโดนปิดการมองเห็นหนักมากเลยนะ ช่วยๆกันนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ Queen of Wands นะคะ บทสรุป4ถ้วยเห็นไหมว่าคนที่จะเข้ามาเราก็ยังไม่ได้สนใจหรืออาจจะไม่ถูกใจคุณก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือสเปคอาจจะไม่โดนนะคะ ส่วนคนที่เรารู้สึกกับเขาอยู่ก็มองว่าอาจจะเป็นจุดที่เราจะได้ move on เป็นเต็มที่หรือได้มองเห็นคำตอบ ชัดเจนด้วยความรู้สึกของคุณเองแล้วแหละว่ามันอาจจะเป็นจุดที่เราต้องเดินหน้าต่อนะ ต้อง move on นะ ให้โอกาสตัวเองได้เจอกับคนใหม่ที่เป็น soulmate นะคะ soulmate ของคุณนะคะ อยู่ข้างหน้า ซึ่งยังไม่ใช่คนที่กำลังเข้ามานะ กำลังจะมาแต่ยังไม่มานะคะ รอนิดนึงจะเป็นคนที่จะทำให้คุณได้โรแมนติกนะคะ รู้สึกดี ฟินเวอร์นะคะ แบบคลั่งรักอีกครั้งหนึ่ง ไม่เป็นไร บางทีการจบอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่มันดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ time stamp ไพ่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณกับ คนคุยเนาะ ฝั่งคุณนะคะ Wheel of Fortune 3ถ้วย Emperor นะโอ้ทำไมดูรู้สึกว่า เราจะมีความนิ่งๆ เก็บอารมณ์นิดนึงนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นฝ่ายที่พยายามคุมเกมหรือคุมความสัมพันธ์ ตัวเขาจะต้องเป็นฝ่ายที่อ่อนกว่าคุณนะคะ ในหลายๆอย่างหรือเป็นฝ่ายที่ต้องยอมคุณมากกว่านะ หรือไพ่สลับกันได้เนาะ หลักๆจะประมาณนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาไหมดูเหมือนกับว่า ตัวคุณน่ะเริ่มรู้สึกว่าพอได้มีการใช้เวลากับเขาหรือมีการเจอกันหรือมีการคุยกันเยอะมากขึ้นเนี่ย คุณเองอ่ะจะเริ่มรู้สึกว่ามีความรู้สึกมากขึ้นหรือเพิ่มมากขึ้น อยากที่จะไปต่อกับเขาหรืออยากที่จะพัฒนาไปต่อกับเขา แต่ในใจเราอ่ะเรายังกักบางอย่างอยู่ เราไม่ได้แบบแสดงออกไปทั้งหมดเลยว่าเราแบบชอบเขา รักเขาคลั่งรักเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเราก็กักกักอยู่บ้างนะคะ ต่อไปฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไง สี่เหรียญ Hermit สองถ้วย เขานะคะมีคนในใจที่เป็น number one นะคะเป็น number one อาจจะเป็นคุณก็ได้ เดี๋ยวเราต้องไปดูไทยใน ความคิดความรู้สึกอันนี้เป็นสถานการณ์ ตัวเขาเองเนี่ยได้รู้ใจตัวเองแล้วว่ากำลัง รู้สึกพิเศษกับใครบางคนอยู่แต่เขาก็มีตัวเลือกนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้อยากที่จะตัดตัวเลือกที่มีนะ รักมากขึ้น อยากไปต่อมากขึ้น แต่ก็ยังรู้สึกหวงก้างกับตัวเลือกที่มี แล้วก็เพื่อความ safe zone ของเขามั้งนะคะ ก็เลยอยากที่จะเก็บตัวเลือกที่เหลือเอาไว้ ก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจ อะไรที่มันชัดเจนกว่านั้นนะ ต่อไปนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คุณคือคนที่เขารักใช่ไหม คนคนนั้นหรือเปล่า Nine of Pentacles นะคะ King of Cups 3 ไม้เท้า 9 ถ้วย อีกสัก2ใบนะ Hermit เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะเข้าถึงได้ค่อนข้างยาก หรือเดาใจคุณค่อนข้างยาก เขามองว่าคุณไม่ค่อยสนใจเขา แต่เนี่ยมันเป็นจุดที่เขารู้สึกว่า มันน่าดึงดูด มันทำให้เขาอยากเข้าหา ทำให้เขาแบบ อยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ อยากใช้เวลา อยากจะคุยกับคุณให้มากกว่านี้ แต่พออยากจะคุยกับคุณให้มากกว่านี้ มันก็รู้สึกบางอย่างที่แบบ มีความเสียเซลล์บ้างว่าคุณไม่ได้สนใจเขามากพอหรือเปล่า หรือแบบไม่ชอบเขาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบเสียเซลล์นิดนึงนะคะ ส่วน ตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา 8 ไม้เท้า คุณรู้สึกดีกับเขามากๆ จน <coughs> บางทีเนี่ย อาจจะมีความลุ่มหลงเข้ามาเกี่ยว แต่เราเนี่ยพยายามที่จะ ไม่โชว์ความรู้สึกออกไปทั้งหมด เพื่อความปลอดภัยว่าเขาจะไม่มองเราเป็นของตาย เขาจะไม่มองเราเป็นของเล่น ความรู้สึกของคุณคือการให้การอยาก support อยากดูแลนะ แต่ก็นะคะ ก็มีแบบ กักกัก นิดนึง กักกักนิดนึงนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป จะเป็นยังไงต่อไปคะ บทสรุปจะว่ายังไง 3 ถ้วย ความสัมพันธ์ที่เป็น third party หรือเป็นลักษณะตัวเลือกนะคะ ที่ไม่ชัดเจนแต่มีตัวเลือก เขาเองดูจะยังไม่พร้อมที่จะ commitment อย่างที่บอกว่าเขาก็มีตัวเลือกเนาะ เขารู้สึกพิเศษกับคุณมากกว่าคนอื่นก็จริง แต่เขาก็ยังหวงก้างกับตัวเลือกที่มีอยู่นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ คำพูดบางอย่างหรือสถานการณ์บางอย่างที่มันจะระเบิดอารมณ์คุณในช่วงนี้ นะคะ จนอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแตกหักได้เลย ดังนั้นระมัดระวังนะคะ ไพ่ความรักนะ Safe for you to love คุณคิดว่าเราน่าจะแบบ บิวความสัมพันธ์นี้ให้เป็นจุดที่โอเคได้ เราจะเปลี่ยนเขาได้ หรือเราสามารถ control หลายๆอย่างได้ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้สามารถ control ได้ขนาดนั้นนะคะ บางอย่างอาจจะต้องแบบ ลองคิดนอกกรอบมากขึ้น หรือลองมองในอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมของคนที่เป็นลักษณะแบบเขาดู แล้วคุณจะเห็นคำตอบนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะไพ่ในฝั่งคุณนะคะ6ถ้วยนะคะ7ไม้เท้า Justice the World แล้วก็10เหรียญนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคนที่โกรธเคืองกันอยู่นะคะหายหน้าหายตากันไป ใดๆก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจแต่ฝั่งคุณน่ะอาจจะคนรอบข้างนะคะคนนั้นคนนี้หรืออุปสรรคระหว่างกลางก็คงจะเป็นในเรื่องของความคิดของเราบางอย่างที่ยังคงมีกำแพงอยู่บ้างนะคะแต่ใดๆคือการตัดสินใจหรือเรารอดูบางอย่างที่เขาจะชัดเจนกับเราซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะชัดเจนทำบางอย่างให้คุณเชื่อมั่นนะคะสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวคุณและความสุข ก็จะมาในช่วงปลายปลายไตรมาสนี้นะ 10-15 โดยประมาณก็จะแฮปปี้ดีขึ้น นะคะกลับมา commitment หนักแน่นใช้เวลาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณเองเขาเองหรือบางคนอาจจะได้ไปเจอครอบครัวของกันและกัน นะคะใช้เวลาด้วยกันต่างๆต่อไปฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง6เหรียญ เขาต้องการการให้อภัยจากคุณนะคะเขาเองอ่ะไม่ใช่แค่คุณหรอกที่แบบ มีกำแพงเขาเองเขาไม่ได้มีกำแพงโดยตรงนะแต่เขารู้สึกว่า มันก็มีบางอย่างที่ยังอยู่ในใจเขาที่มันแบบ เขาก็ยังรู้สึกผิดเขารู้สึกว่าคุณจะให้โอกาสเขาจริงๆหรือเปล่าคุณจะให้อภัยเขาไหมในสิ่งที่เขาผิดพลาดทำไปใดๆก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆจนไปกระทั่งเรื่องใหญ่ก็ตามนะคะเขาอยากจะเข้าหาคุณเขาอยากที่จะเอาอกเอาใจคุณนะคะ เนี่ยอาจจะสรรหาคำพูดดีๆน่ารักน่ารักนะคะ เข้ามานั่นเอง ชาวธาตุลมเด่นนะคะกุมเมถุนหรือตุลนะในที่นี้ตุลเด่นที่สุดนะคะ โอเค เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ8ดาบเขารู้สึกว่า ตัวคุณเนี่ย จะเป็นเหมือนเดิมกับเขาได้ไหม คุณจะกลับมาน่ารักเชื่อใจไว้วางใจเขาเหมือนเดิมอีกได้ไหมเขารู้สึกว่าตัวคุณน่าจะมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในความคิดเยอะ อยู่ในความคิดอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ยมีความระแวงหรือไม่เชื่อใจเขาแล้วเขาเสียใจนะเขากังวล มากๆนะคะเขาอยากให้คุณได้ปลดปล่อยหรือปล่อยวางหรือแบบว่า ชิลมากขึ้นนะอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเองที่มีความสุขกว่าก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะเขาอยากจะง้อคุณนะ โอเคต่อไปฝั่งคุณนะคะที่เรารู้สึก มีเรื่องของการประชดประชันกันเล็กน้อยนะคะประชดประชันก็คือ เพื่อเรียกร้องความสนใจมันไม่เชิงแบบเรียกร้องความสนใจแบบ งี่เง่าแบบนั้นนะแต่มันเป็นฟีลแบบ ฉันก็อยากที่จะรู้ว่าเธอจะพยายามมากน้อยแค่ไหนกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นฟีลแบบนี้น่ารักน่ารักนะคะ10เพราะว่ามันมาด้วยเนาะ10ถ้วยแต่เราก็ยังมีแบบ ความนิ่งบางอย่างที่ทำให้เขากลัวถามว่าเขากลัวไหมเขากลัวนะคะเกรงใจไหมเกรงใจนะเกรงใจ เกรงใจแล้วก็กังวลนะคะ ฝั่งเขานะคะข้อความ เขาไม่ค่อยว่างแต่เขาจะพยายามที่จะแบบ ใช้เวลากับคุณให้ได้มากที่สุดฉันหวังว่าคุณเนี่ยจะให้โอกาสฉันสักวันหนึ่งแล้วเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ในความสัมพันธ์น่ะนะคะ โอเค มาต่อกันที่ บทสรุป นะคะ9เหรียญนะการเติมเต็มนะความสุขเริ่มกลับมาปัญหาเริ่มคลี่คลายปากเสียงเริ่มคลี่คลายสิ่งที่ไม่เข้าใจกันเริ่มคลี่คลาย นะคะ หลายๆอย่างเริ่มกลับสู่จุดที่มันปกติมากขึ้นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่คนที่หันหลังอยู่น่าจะเป็นตัวคุณนะคะหันหลังได้ไม่ว่าแต่ก็หันหน้ามาคุยกันด้วยเนาะเห็นไหม Nine of Cups ขึ้นมานะคะ หันหน้ามาคุยกันด้วยนะเพราะตัวเขาก็อยากที่จะ ให้คุณ relax อะ romantic feeling เขาก็อยากทำอะไรดีๆหรือมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันเร็วๆนี้นะคะ passion จะได้แบบจัดเต็มความสุขนะคะอาจจะแบบว่าบางคนอาจจะ แต่งงานกันแล้วก็อาจจะมีบุตรในหลังจากนี้ก็ได้นะเป็นไปได้เนาะโอเคนะคะคลิปของตุลก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ